ทั้งกุ้งข่อยได้จังได๋นี่
กุ้งไปกัน
กุ้งใหญ่บ่เด่น
ฮะ
ไปแน่ ไม่หยุดมาตาล่างหรอ ไปกล้วยกล้วยสิ
เฮ็ดจังไดกินคือว่าเฮ็ดจังไดกินซะมื้อนี่ ตาเรียน
ปาดดกต้นนี่ไหม
มีแต่ฝุ่นมาของเขา
ต้นบักกอกครับ อยู่ปลายนิ้วมือเนี่ย พูดนะครับกบบักกอก
ต้น
มองโดยตาเปล่าก็จะเห็นหมากดกอากลากเลย ว่าสิพากันไปเก็บบักกอกต่อนะครับ พูนอยู่หน้าอีกธงหนึ่งอยู่ฝากทั้งไกลๆพุ่นนะครับ บักกอกตัวนี้ยังบ่ทันได้สุกไปเก็บต้นที่มันสุกว่าซั่นครับ ก็บ่เคยไปยักเทียครับ เดี๋ยว สิพากันออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
ปลาคอปลาคอ
ใส่นอต้นบักกอกป่ะนี่
ป่าเจ้าคือตากแดดสิยาย ก็เป็นหยังดอกเก็บโดนปานนั้น เอาไอ้ไปทิมเอาผลไม้
บ่กล้าเก็บโดนเนาะ
ก็
ย่านหมา
ไม่หายบวยเอาไปทิม พุ่นอ่ะต้นนึงแบบง่าย
เอาแต่หน่วยงามๆที่มันหล่นใหม่ๆโอ้ สุกดีแท้ปะหอมให้ ครับบักกอก
ไม่ท่านน้ำงาม
ป้าได้หลายแท้
ก็คือเก็บหมากเกลือเหรอวะ
นั่นหมากยังบ่ทันเทีย
ใส่
นี่ไหม
อืม
นี่ไหมบ่ทันเทีย
ไอ้ก็ยัง อืมมันโฮมเขาหากัน มันเลยทางใจมันเลยแปลน
ป้ากันผู้ใดอยากได้ไม้ไผ่มาซื้อเอาอยู่พี่เนาะ ไม้ด้ามขวานไหมไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไหม
ป้าดมาดกแค่แค่
มะกอกยางดกเลยครับเดี๋ยว สิขยายให้เบิ่ง มีแต่หมากมันนะครับนี่ มีแต่หน่วยใบบ่มีเลย
ใบโลนก็ได้ไม่ต้องมา
มีแต่หน่วยเต็มต้นเลย อันนี้ใบซึ่งนี่เป็นต้นนั้น ต้นดูนะครับใบต้นดูแต่ว่าต้นมะกอกนี่บ่มีใบเลย มีแต่หมาก โลนบ่
มันบ่ทันได้สูงเลยมันก็ได้มา
ลองอันคันอยากฮู้ว่าหมากสุกบ่สุกเฮาก็เอา ไม้สาวเอ้าถือเอา พอสิเอาไม้สาวอัน ไปอัน เตาะงามันพี่เด้ว่าอย่า เดี๋ยวเอาไม้สาวเตาะงามันกัน โอ้ยมันก็หล่นใส่ป่าเบิดเดินตัวเนาะ โอ้ย นั่น ซุมหมากสุกมันสิหล่นดอก เพียงแต่ต่อค่อยๆมันก็หล่นแล้ว มันดิบแห้งโพดหน่วย
โอ้ยอย่าลามันก็สิ
แต่ว่านี่ซุมนั่นมันซุมพ่อเอา ใส่หมากพอเตาะที่แรกไหม นี่ นี่ซุมหมากมันเตาะที่แรกมันสิสีต่างกันเนี่ย เด อีเดปีเด ปีเด ซุมหมากที่มันพ่อกิน โดนหลายอยู่ ใส่ใส่ป่ะ โอ้ยผู้ใดมาปืนหาวะ
ฟ้าเป็นไรเห็นเลย
หืม
ต้นสัก
นะ พ่อแล้วละหลายโพดหมดแล้ว นะ เก็บไปฝากผู้อยู่บ้านนะ ทงหน้าเหลือแต่ตอเฟี้ยงนะครับ พากันเกี่ยวเขาออกไปแล้ว เกี่ยวเขาแล้วเสร็จเบิดแล้ว